วันนี้รายการ Lessons Learned ของเราจะมาคุยกันเรื่องของนวัตกรรม เราจะได้ยินกันบ่อยๆ ช่วงนี้ Innovation Innovative นวัตกรรมนั้นความหมายทางการตลาดแปลง่ายๆ ก็คือเป็นสิ่งที่ทำขึ้นมาใหม่ แปลกใหม่ ที่สำคัญสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เปรียบคู่แข่งขันในการต่อสู้เชิงการตลาด จึงจะเรียกสิ่งนั้นว่าเป็นนวัตกรรม เราลองมาดูรายละเอียดของธุรกิจที่ใช้นวัตกรรมในช่วงที่เรากำลังต่อสู้กับเรื่องของไวรัสโควิด -19 กันว่ามีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง ตอนนี้ทุกคนจะคุ้นชินกับคำว่า new normal ก็คือวิถีชีวิตในรูปแบบใหม่ ที่เคยไปเที่ยวก็ไม่ได้เที่ยวก็ต้องอยู่บ้าน อยากไปทานข้าว ร้านอาหารก็ทานไม่ได้ กลัวติดโควิด ก็ต้องซื้อกลับมาบ้าน อะไรอะไรเปลี่ยนแปลงไปหมดเลย คือมันปกติในรูปแบบใหม่ซะจนคุ้นชิน แล้วก็แสนจะเบื่อหน่าย นักการตลาดก็ต้องพยายามหาว่าจะมีนวัตกรรมอะไรที่จะออกมารองรับแล้วก็ป้อนออกสู่ตลาด ตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากตอนนี้ก็คือยี่ห้อ C-Touch ยี่ห้อนี้เนี่ยออกเป็นเหมือนแผ่นปิด เวลาที่เราจะไปสัมผัสประตู เราจะไปสัมผัสสวิตช์ไฟที่เป็นจุดสัมผัสร่วม มันก็จะทำหน้าที่ในการดูดตัวเชื้อโรคแล้วก็ฆ่าตัวเชื้อโรคนั้นเลย คนก็มั่นใจว่าต้องฆ่าเชื้อโรคไวรัสได้เช่นเดียวกัน เมื่อฆ่าเชื้อโรคได้แผ่นปิดนี้ก็จะเคลียร์ตัวเองให้สะอาด อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ ขณะนี้สุวรรณภูมิเองก็เอาแผ่น C-Touch ไปติดอยู่บริเวณที่เป็นจุดสัมผัสร่วมและแผ่นนี้ตอนหลังเป็นที่นิยมเขาก็เลยออกมาในรูปแบบที่ใช้กับมือถือนี่แหละ สังเกตไหมครับเราใช้มือถือเนี่ยเราจะประคองมือถือ แล้วเราก็นั่งเล่นกันไป แผ่นปิดนี้จะถูกปิดบริเวณด้านหลังมือถือ แล้วก็มีอายุการใช้งานถึง 90 วัน แล้วเขาบอกว่าสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ถึง 99.9% ทีเดียว คราวนี้เรามาดูอีกแบรนด์หนึ่ง แบรนด์นี้ก็น่าสนใจทีเดียว มีชื่อว่าเบซูโต12 แบรนด์นี้เป็นนวัตกรรมฆ่าเชื้อโรครายแรกที่ผ่านการทดสอบเชื้อโควิด -19 ที่น่าสนใจก็คือตัวผลิตภัณฑ์ของเขาเป็นเจล พอทาไปก็จะแห้ง แล้วก็เป็นแผ่นฟิล์มเคลือบบริเวณนั้น ก็ถือว่าเป็น thin film technology ที่บางสามารถที่จะป้องกันเชื้อโรคได้ แล้วที่สำคัญเจ้าฟิล์มนี้จะสามารถอยู่ได้ถึง 12 ชั่วโมงทีเดียว คราวนี้เราลองมาดูผลิตภัณฑ์อีกประเภทหนึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรคในอากาศ UV Care 254 เขาบอกว่ามีประสิทธิภาพฆ่าเชื้อโรคถึง 99.99% เครื่องนี้เหมาะสำหรับเวลาที่เราเกิดจะต้องกักตัวอยู่ร่วมกับคนอื่นหลายๆคนเปิดเครื่องนี้ก็สามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคในอากาศเป็นลักษณะเหมือนกับ Killing Zone ปลอดภัยทั้งคนและสัตว์ทีเดียว หรือแม้กระทั่งในช่วงเวลาที่ไม่ต้องกักตัว แต่เราจะต้องอยู่ร่วมกับคนอื่น อาจารย์ธีพันธ์ก็มั่นใจว่าเครื่องฆ่าเชื้อโรคในอากาศชิ้นนี้ก็ยังเหมาะแล้วก็ทำให้เราปลอดภัยอีกด้วย จะเห็นว่าถ้าหากเราเป็นนักการตลาดหากเรายังจดจ่อกับสินค้าเดิมๆโดยที่ไม่สนใจคำว่านวัตกรรมก็จะไม่สามารถเรียกร้องความสนใจจากผู้บริโภคได้